ถ่ายวี <laughs> มาทำวิดีโอทำส้มตำกันนะเนี่ย <laughs> วันนี้ใส่วิกอยู่นะเนี่ยวันนี้วันที่เท่าไหร่วะ สองเนาะสอง พุธเออมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ก็มาทำส้มตำกันดีกว่าเนาะอุ้ย นะเดี๋ยว <laughs> ไว้ข้างนอกมันไม่ได้นะจ๊ะมันจะไม่เห็นนะคะ นี่เดี๋ยว ทำส้มตำ อันนี้ก็จะบอกว่ามีอะไรมั่งนะส้มตำหนึ่งกะละมังนะจ๊ะ เดี๋ยวจะบอกให้นะคะ กายก็จะใส่ส้มด้วยนะจ๊ะ ใส่ส้มด้วยนะคะ ใส่มะนาวใส่ส้มนะคะเดี๋ยวตำกระเทียมก่อนนะ มาตำกระเทียมกันนะจ๊ะนี่ ใส่ส้มด้วยนะนี่เดี๋ยว มะนาวเดี๋ยวผ่ามะนาวก่อนนะจ๊ะ ผ่ามะนาวตรงนี้ มะนาวนี่ถ้าไม่หมดเราก็ดื่มเลยนะจ๊ะ เพราะว่ามันจะได้ช่วยย่อยนะจ๊ะมะนาวจะช่วยย่อยเป็นอย่างดีนะเรากินข้าวทีข้าวก็ไม่ย่อยนะพี่น้องมันย่อยยากเพราะเรากินเร็วไง เราทานข้าวเร็วแล้วไม่ย่อยแต่เนี่ยเวลาถ่ายออกมาก็แข็งแข็งนะคะถ่ายไม่ออกนะจ๊ะ ใครเคยเป็นมั่งจะถ่ายไม่ออกอ่ะกลายเป็นบ่อย ถ่ายไม่ออกนะจ๊ะเพราะมันแข็งนะจ๊ะ เราก็ต้องมีอะไรมา ดื่มเสริมนะคือมะนาวนั่นเองนะจ๊ะ เดี๋ยวนะคะตุ๊กตาจะใส่ส้มเลยนะจ๊ะตำส้มตำนะจ๊ะ ส้มมันเปรี้ยวด้วย <laughs> นี่นะจ๊ะ นะคะพี่น้อง ตำส้มตำต้องให้เผ็ดนะไม่เผ็ดจะไม่อร่อยนะจ๊ะ เผ็ดนี่เอาไว้หลายวันก็ได้นะจ๊ะ สองวันสามวันนี่ <laughs> ไว้เป็นอาทิตย์ยังได้เลยถ้าเผ็ดนะไม่เผ็ดจะไม่อร่อยนะจ๊ะเดี๋ยวจะให้ดูนะจ๊ะว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ นี่ก็ มาทานผลไม้นะคะองุ่นนะคะ ลูกใหญ่นะคะลูกย้าใหญ่นะคะนี่แล้วก็อะโวคาโดแอปเปิลนะคะ พี่น้องจ๋า เราก็มาทานกัน เดี๋ยวตำส้มตำก่อนนะ นี่นะคะ เดี๋ยวหาสารพีก่อนนะจ๊ะสารพีใหญ่ๆนะคะ นี่กระเทียมได้แล้วนะจ๊ะ ปลาร้านะคะ ปลาร้าแล้วก็ใส่ น้ำปูด้วยนะคะใส่มะขามด้วยนะคะ กับปลาร้าแล้วก็กะปิด้วยนะคะถ้าจะใส่ก็อร่อยด้วยนะคะกะปินี่ นะกะปิใส่อร่อยด้วยนะจ๊ะพี่น้องอย่าลืมใส่กะปิด้วยนะ นะกุ้งแห้งนะจ๊ะ ทีก็ต้มทีก็ไม่ต้มนะกุ้งแห้งเนี่ย แล้วแต่เลยนะจ๊ะ แล้วแต่สะดวกเลยนะจ๊ะ ปึ๊บ อุปกรณ์นะจ๊ะ อุปกรณ์นะจ๊ะ น้ำมะนาวนะคะเราก็ มา บีบมะนาวกันนะจ๊ะบีบมะนาวกันนะ จ๊ะ บีบมะนาวแล้วก็เอามะนาวใส่ไปด้วยนะจ๊ะ ผิวมันใส่ไปด้วยนะจ๊ะมันจะหอม กายก็ฟังพระเทศไปด้วยนะพี่น้องเอ้ย ต้องมีธรรมะเอาไว้ตลอดนะคะจะได้ไม่ลืมลมหายใจ หลวงพ่อช่วยให้ไม่ลืมลมหายใจนะจ๊ะ ใส่สารพัดเลยจ้ะใส่องุ่นด้วยนะจ๊ะ ใส่องุ่นใส่แอปเปิลด้วยนะจ๊ะ ใส่ทุกอย่างที่มีนะจ๊ะผักเนี่ย เพราะมันจะได้ทานสดๆได้เลยนะจ๊ะให้มันแซ่บหน่อยคือให้มันเผ็ดนิดนึงนะจ๊ะ จะให้ดูนะจ๊ะว่ามีอะไรมั่งนะคะส้มตำสุกายนะจ๊ะพี่น้อง นะคะ อืออร่อย อร่อยอร่อยนะจ๊ะ มะนาวก็สุกายก็จะบีบสองลูกนะจ๊ะ บีบสองลูกนะคะ นะคะพี่น้องแล้วก็หั่นผิวมันด้วยนะเผื่อเอาไปใส่นะจ๊ะ มะนาวนะจ๊ะใครจะกินก็ได้นะผิวมะนาวเนี่ยแล้วแต่เลย กินได้นะจ๊ะพี่น้องบำรุงร่างกาย <laughs> เคี้ยวได้ก็เคี้ยวไปเลยนะจ๊ะเคี้ยวไม่ได้ก็ใส่ไปเฉยให้มันหอมๆนะจ๊ะ เปลือกนี่แหละ เขาทำเห็นไหมมันมีประโยชน์เยอะแยะ นะคะพี่น้อง ได้แล้วค่ะน้ำมะนาวนี่ได้แล้วนะจ๊ะนี่น้ำมะนาว นะคะ ได้น้ำมะนาวเรียบร้อยแล้วอุ้ย ปลาร้าอยู่ใส่นะคะปลาร้ากันนะจ๊ะ ปลาร้าเอาปลาร้านี่นะคะ ปลาร้าของ สุนารีนะคะปลาร้าใช่ป่ะ สุนารีใช่ปลาร้าสุนารี <laughs> นี่นะคะแล้วก็นั่งตรงนี้นะคะ <laughs> นั่งแล้วแล้วก็ จะเริ่มกันเลยนะคะอันนี้กระเทียมใส่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ก็เอียงโคกไปหน่อยเดี๋ยวมันกระเด็นเข้าหน้านะจ๊ะ อันนี้กุ้งแห้งก็ใส่ไป ด้วยก็ได้เลยก็ได้เพราะกุ้งแห้งมันแข็งนะจ๊ะพี่น้อง เราก็ใส่ไปเลยก็ได้นะจ๊ะ มันจะเค็มนิดนึงนะกุ้งแห้งถ้าเราไม่ต้มนะจ๊ะก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ที่จริงต้องต้มน้ำออกแต่ไม่ต้องต้มหรอกค่ะ เดี๋ยวจะได้มีเชื้อโรคไปปนมั่งเดี๋ยวไม่มีเชื้อโรคปนเลยนะคะ <laughs> กราบขอบคุณทุกท่านที่มารับชมรับฟังนะจ๊ะ พี่น้องจ๋านะคะ ก็ใส่มะขามลงไปตำลงไปนะคะไม่เราเราไม่ได้เอาตำเป็นปั่นเป็นน้ำนะครับตำลงไปก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเขาแกะมาเรียบร้อยแล้วมะขามนะจ๊ะ ก็ใส่ไม่ต้องเยอะนะจ๊ะให้มันมีรสชาติ เปรี้ยวๆมะขามมันจะหวานนะมันก็ไม่เหมือนกับมะนาวใช่ไหมมันจะ กรสรสกรสกรกรมกรมนะคะ <laughs> กรำกรำกรมกรมนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ ตำไปเลยนะจ๊ะ ตำไปเลยนะคะ นะคะ แล้วก็มันปูนะคะมันปูลงไปตำนะคะมันปูลงไปตำนะคะ ช้อนที่ฉันก็อยู่ไหนฉันไม่หยิบช้อนมาเลยนะคะสารพงสารพี ช้อน แล้วก็ต้องชิมด้วยนะคะ เสร็จแล้วต้องชิมด้วยนะคะ นี่นะคะ อึบนะคะ ใส่มันนี่เขาเรียกมันปูนะสีดำๆนี้เรียกว่ามันปูนะจ๊ะพี่น้อง ก็อร่อยนะคะ ใส่เยอะๆก็จะเค็มแต่ไม่เป็นไรนะคะเราเราก็มะละกอเราเยอะนะจ๊ะสุกายก็ใส่ อ๋อใส่แอปเปิลด้วยนะคะใส่แอปเปิลแอปเปิลนะคะ เดี๋ยวเห็นความสวยนะคะ ความสวยความงอกอีกแล้วนะคะ อ่า นี่นะคะมันปูนะคะใส่เข้าไปนะคะ เราก็ จะได้รสชาติที่อร่อยนะคะเราก็ใส่กะปิด้วยนะพี่น้องกะปินะคะยิ่งอร่อยนะจ๊ะ นะคะกะปิ กะปิก็จะคล้ายๆกุ้งแห้งแหละนะใส่เข้าไปนะคะ นี่นะคะพี่น้อง เดี๋ยวปลาร้าใส่ที่หลังมันจะกระเด็นนะคะเดี๋ยวไปตำนะคะ ไหนที่เสร็จแล้วเราก็เอาไว้ข้างบนก่อนนะจ๊ะแล้วเราก็มาตำนะจ๊ะ กระเทียมนะคะ ไปแล้วนะคะ พริกเราก็ใส่ทีหลังนะคะ ตำพวกนี้ให้มันละเอียดก่อนนะจ๊ะ แล้วเราก็เห็นไหมจ๊ะของสุกายจะมี มะเขือเทศนะคะมะเขือเทศสีสวยๆนะจ๊ะนี่ มะเขือเทศนะคะ สวยมากเลยสีนะคะแล้วก็แตงกวาลูกเล็กๆนะคะนี่ แล้วก็พริกนะคะอันนี้คือแก่นของแครอทนะคะสุกายก็ใส่แครอทใส่แอปเปิลนะคะใส่แครอทนะคะแล้วก็ใส่มะละกอนะคะ มะละกอจะอยู่ล่างสุดนะคะ มะละกอนะคะ มะละกอนี่เอามาจากเมืองไทยตั้งแต่วันที่เก้า เก้าเอ่อ พฤษภามาถึงนี่ใช่ไหมเก้าพฤษภา เก้ามิถุนา พฤษภา เก้าพฤษภา เก้ามิถุนาถึงจะได้เดือนหนึ่งนะจ๊ะเราก็ห่อผ้าใส่ใส่พลาสติกไว้นะพี่น้องใส่พลาสติกไว้นะคะ ใส่ถุงพลาสติกนะที่มีซิปอะนะคะ ใส่ถุงพลาสติกที่มีซิปนะคะพี่น้องเอาพริกตำลงไปก่อนนะ ใส่ถุงพลาสติกที่มีซิปเนาะ แล้วเราก็เอาผ้าแล้วก็เราเสร็จก็เอาผ้าห่อถุงพลาสติกอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ ผ้าผ้าขนหนูผ้าอะไรเงี้ยผ้าผ้าเช็ดจานอะเนาะที่เพิ่งซักแล้วนะ แล้วก็ห่อไว้นะคะ ห่อไว้อีกทีหนึ่งนะคะพี่น้องแล้วทีเนี้ย แล้วก็ถุงมีซิปอีกทีหนึ่งใส่เป็นสองสองชั้นนะมันจะห่อไว้นานมากเลยมันจะไม่มันจะกรอบอยู่มันจะไม่มันจะไม่ราขึ้นไม่อะไรนะจ๊ะ นะคะพี่น้องดีมากเลยนะคะวิธีถนอมอาหารเนาะ ถนอมมะละกอนะจ๊ะ พี่น้องจ๋าเอามาจากเมืองไทยนะจ๊ะ ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้วันนี้สุกายก็อยู่เนเธอร์แลนด์นะจ๊ะอยู่ในร้านของตัวเองนะจ๊ะก็ตำส้มตำรับประทานนะจ๊ะ ทานเองทานคนเดียวนะจ๊ะไม่มีคนมาทานด้วยนะจ๊ะอยู่คนเดียวนะจ๊ะ เกิดมาชาตินี้ไม่ได้อยู่กับใครหรอกอยู่กับคนเดียวนี่แหละ ดีแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าถ้ากลับบ้านก็มีสามีนะคะสามีก็ไม่ค่อยสบายหรอกแกไม่แกเป็นมะเร็งปอด แกก็ช่วยเป็น reception ได้นะคะแต่นวดเราต้องนวดคนเดียวนะจ๊ะแต่เวลาเราเจ็บป่วยมานี่ แกก็ช่วยนวดได้นะจ๊ะแต่ว่า เออเรียกอะไร นวดแบบไม่แรงอะเหยียบอะใช้เหยียบเราอะ <laughs> ใช้แกเหยียบเรานะคะ นะคะแกก็เหยียบให้นะจ๊ะ ก็พึ่งพาอาศัยได้นะจ๊ะสามี ใช้แกก็บอกแกเหยียบตรงนั้นตรงนี้เราก็บอกแกอย่างนี้จ้ะ เหยียบอ่าตรงส้นเหยียบตรงกลางเท้าอะไรอย่างนี้นะคะ สอนให้แกเหยียบแกก็เหยียบเป็นอยู่นะคะ ก็ผ่อนคลายก็ผ่อนเรื่องเจ็บปวดไปได้นะคะ เหยียบแขนก็ บอกว่าเหยียบส่วนไหนส่วนไหนแกก็เหยียบให้เราได้นะจ๊ะเอาแขนวางอยู่กับพื้นนะจ๊ะ แต่แกก็เหยียบให้นะจ๊ะ มันก็แก้ปวดแขนปวดอะไรได้นะคะพี่น้อง คนใกล้ตัวเราต้องดูแลให้ดีนะพี่น้อง ดูแลไม่ดีเดี๋ยวเขาหนีนะจ๊ะ ต้องดูแลให้ดีนะจ๊ะ เนี่ยแกก็ตำลงไปแล้วนะคะตำมะขามตำกะปิ นะคะ ตำทุกอย่างไปในนี้แล้วนะจ๊ะนี่ นะคะแล้วเดี๋ยวเราก็มาใส่ เอ่อ มะเขือเทศนะจ๊ะ ใส่มะเขือเทศลงไปนะจ๊ะ เดี๋ยวมีดสุกายไปไหนอีกละโอ้ย มีดนี้นะคะ มะเขือเทศลูกสีสวยๆนะจ๊ะ เดี๋ยวใส่มะกอที่หลังนะจ๊ะใส่พวกเครื่องปรุงไปก่อนนะ ก็ใส่ทีหลังเลยนะจ๊ะ แล้วเราก็ใส่ส้มลงไปด้วยนะจ๊ะ ฟังหลวงพ่อด้วยนะจ๊ะสุกายจะฟังหลวงพ่อประจำนะคะเพราะหลวงพ่อจะช่วยให้มีจิตมีสมาธิดีนะคะ เราอยู่ตัวคนเดียวอ่ะต้องมีพระเป็นที่พึ่งนะจ๊ะ มีธรรมะเป็นที่พึ่งดีที่สุดนะจ๊ะ อย่าไปมีอย่างอื่นเป็นที่พึ่งนะจ๊ะไม่ดีนะคะ ธรรมะนี่แหละดีแล้วนะคะ ช่วยเราได้เยอะมากเลยนะคะ เวลาเครียดมาก็ฟังธรรมะนะจ๊ะ อย่าไปฟังเรื่องที่มันไม่ดีนะคะปวดหัวเครียดนะคะ ฟังธรรมะนี่แหละ จะได้ไปสำเร็จอรหันต์ได้ไวๆนะจ๊ะหันซ้ายหันขวาไปก่อนตอนนี้นะจ๊ะ นะคะยังไม่หัน ตามหลวงพ่อก็หันซ้ายหันขวาไปก่อน <laughs> ก็ทำบุญค่ะสุขายก็ทำบุญนะคะ ทำบุญเรื่อยๆนะจ๊ะ เดี๋ยวนะคะเอานี่ ล้างไปเลยนะคะล้างกระปุกนะคะ นี่เออ เอาเส้นล้างกระปุกไปเลยล้างกระปุกเอ่อ มันปูไปเลยนะคะ นี่นะคะพี่น้อง นะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ส้มตำแล้วนะคะหนึ่งจานใหญ่ๆหนึ่งกะละมังเลยนะคะใช่หนึ่งจานนะคะหนึ่งกะละมังนะคะพี่น้อง ทานไปเลยนะคะทั้งอาทิตย์ใส่ให้เผ็ดหน่อยนะพี่น้อง กินได้ทั้งอาทิตย์แหละถ้ามันเผ็ดนะถ้ามันไม่เผ็ดมันจืดนะไม่อร่อย เดี๋ยวมันก็เซ็งนะคะถ้าถ้าเผ็ดนะคะมันจะไม่เซ็งนะคะทานได้ใส่ตู้เย็นไว้นะ พี่น้องใส่ตู้เย็นไว้แต่ไม่ใช่ใส่ช่องฟิตนะ ใส่ตู้เย็นเฉยๆนะจ๊ะ ใส่ช่องฟิตไม่อร่อยนะคะเนี่ย แตงกวาเราก็ตำใส่ไปได้นะพี่น้องแตงกวา นะคะแล้วก็ฝานฝานนะคะใส่ นะคะใส่ไปนะคะ นะคะพี่น้องนี่ นี่มะเขือเทศนะคะเราก็ต้องใส่มะเขือเทศให้มันให้มันตำไปก่อนนะคะเยอะๆเลยนะคะมันจะรสชาติอร่อยมะเขือเทศนะคะเดี๋ยวเราก็ใส่ส้มด้วยนะจ๊ะ ใส่ส้มด้วยนะพี่น้องนี่ นะคะ ใส่ส้มเข้าไปเลยนะ <laughs> ใส่ส้มเข้าไปเลยนะจ๊ะนี่ ส้มก็หั่นกลางไปเลยนะคะ ก็ใส่สารพัดเลยนะคะใส่สารพัดผลไม้เลยนะคะพี่น้อง ใส่องุ่นด้วยนะคะเนี่ยเห็นองุ่นไหมจ๊ะเนี่ย ใส่องุ่นด้วยนะคะเนี่ยองุ่นนะคะใส่ด้วยนะคะ สารพัดผักเลยนะคะเม็ดมันก็ทิ้งไปนะจ๊ะ ปกติมันไม่มีเม็ดนะคะสามีซื้อแบบประเภทมีเม็ดมาสุกายไม่ชอบแบบองุ่นมีเม็ดนะคะขี้เกียจเคี้ยวนะคะ ไม่ใช่ขี้เกียจเอาเม็ดออกไม่ใช่หรอก <laughs> โอ้ยโอ้ยแต่ละแต่ละ นะคะ เวลาเรายิ่งมีเยอะอยู่นะคะมานั่งแกะเม็ดอีกอะไรแบบนี้นะคะโอ้ย ไม่ทันโอ้ยหลุดแล้วหลุดอีกโอ้ยเบื่อ นะคะ นะคะใส่องุ่นด้วยนะจ๊ะองุ่นสีม่วงนะจ๊ะ ใส่อีกสักหน่อยนึงนะคะนี่ ใส่ส้มใส่แอปเปิ้ลนะคะใส่มะละกอนะคะ แล้วก็ใส่แครอทนะคะใส่แตงกวาด้วยนะคะ นะคะ บนก็สับไปด้วยนะพี่น้องนะเสร็จนะคะเดี๋ยวให้นี่ก่อนนะคะ ส้มมันเปรี้ยวด้วยนะคะมันก็โอเคนะคะพี่น้อง เดี๋ยวมะละกอเอ่อ แตงกวาออกก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังอีกทีนึงนะจ๊ะ ค่ะพี่น้องมะนาวก็ไม่ต้องใส่เยอะนะจ๊ะมะนาวนะคะเดี๋ยว ใส่นิดหน่อยนะคะ ไอ้ที่เหลือเอาไว้ดื่มนะจ๊ะมะนาวนะคะ เพราะว่า นะคะ อือ นะคะ กระเด็นออกนอกครกอีกละโอ้ยครกมันเล็กหรือไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะคะ เราก็ใส่ ผิวส้มไปด้วยนะจ๊ะนี่ใส่ไปด้วยนะจ๊ะไม่หมดก็ได้นะคะหรือจะหมดก็ได้แล้วแต่นะคะ อันนี้เราก็ตามลงไปอีกนะคะ พี่น้อง เราก็ดูนะคะมะเขือเทศหมดยังยังนะคะเอามะเขือมะเขือเทศมาใส่อีกหน่อยหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวปุ๊บพี่พี่พี่ ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวใส่ปลาร้าไปนิดนึงนะคะไม่ต้องเยอะนะคะปลาร้าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็มนะคะเพราะว่า เราใส่กะปิลงไปแล้วนะคะ นะคะให้มันมีรสชาตินิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะน้ำปลาจากปลาหมึกหน่อยนะคะ ของปลอมของจริงก็ไม่นะคะเดี๋ยว อ่าฮะโอเค นะคะ แล้วเราก็ หาผงอร่อยๆมาใส่นะคะ ผงอร่อยก็คือ ชูรสนะคะ นะคะ อะไรก็ไม่รู้อันนี้ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลนะ แล้วแต่เลยนะคะจะใส่เยอะใส่น้อยนะคะไม่ว่ากันนะจ๊ะ น้ำตาลนะคะเราไม่มีน้ำตาลปี๊บเราก็ใส่น้ำตาลทรายไปนะจ๊ะ ค่ะพี่น้อง เราไม่มีน้ำตาลปี๊บเราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ หนึ่งช้อนนะคะ หนึ่งช้อนชานะจ๊ะ ผงรสดีเราก็แล้วแต่นะคะใส่เท่าไหร่นะคะ ผงรสดีนี่เดี๋ยวไปใส่ตอนต้มกุ้งนะจ๊ะ กุ้งไม่ได้ต้มนะคะ ชูรสนะคะใส่ไปเลยนะคะ ช้อนเดียวสองช้อนแล้วก็ว่าไปนะคะไม่ต้องซีเรียสนะ ช้อนชานะคะ เพิ่มรสชาติที่กลมกล่อมเข้าไปนะคะ นะคะพี่น้อง อันนี้มะละกอเราก็แค่บุบๆลงไปนะคะ อุ้ย นะคะพี่น้อง ยังเหลือไอ้นี่อยู่นะคะแล้วเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอา เอาเอ่อทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวนะคะพี่น้องเอาอะไรนะจ๊ะ อันนี้ขึ้นมาไว้ข้างบนก่อนเพราะเราน่าเดี๋ยวชิมนะคะว่าพอไหมใส่พอไหม ใส่แบบนี้นะจ๊ะ นะคะ อึ๊บเดี๋ยวมันจะหกนะคะพี่น้องต้องหยิบมัน กายยิ่งซุ่มซ่ามอยู่นะคะ นะคะ รอบรอบครกเลยนะคะนี่ รอบครกเลยนะคะ <laughs> ถังขยงขยะ ไม่เรียบร้อยไม่สะอาดนะคะ เดี๋ยวนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็เทนะคะ ลงมาใส่กระมังเลยนะคะนี่ลงมาใส่กระมังเลยนะคะเพราะว่า มันจะได้เอ่อ คนในกระมังนะเพราะครกมันรู้สึกจะเล็กไปแล้ว เดี๋ยวเราค่อยจัดใส่จานทีหลังนะจ๊ะ เดี๋ยวต้องต้มกุ้งนะจ๊ะ ต้มกุ้งใส่ไปด้วยนะจ๊ะถึงจะอร่อยนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะกระมังหนึ่งแล้วนะคะ เราก็มาตำในกระมังอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ เราก็ได้ส้มตำกะละมังใหญ่แล้วนะคะนี่ <laughs> ตำในกะละมังนะคะ นี่เห็นไหมคะ กะละมังใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องตำให้ละเอียดมากนะคะเอาสวยพอสวยงามนะคะ พี่น้องเนี่ยทีนี้เราก็ใส่แตงกวาได้เพราะว่า มันเริ่มไอ้นี่แล้วนะคะ เริ่มเอ่อ ครกมันใหญ่แล้วเมื่อกี้ครกมันเล็กนะจ๊ะเราก็ใส่แตงกวาไปนะคะ หั่นกลางหนึ่งแล้วก็มาหั่น นี่นะคะพี่น้องนี่หั่นให้มันเล็กหรือหั่นให้มันใหญ่ก็ได้แล้วแต่เราเลยนะคะ พี่น้องเดี๋ยวมันจะพอออกมาสีมันจะสวยงามใช่ไหม มีทุกสีเลยสีม่วง <laughs> สีสีส้มสีอะไรก็คือมีหมดนะคะพี่น้อง <laughs> นะคะสุดท้ายก็ สารพัดผักเลยนะคะสารพัดผลไม้เลยนะคะใส่รวมไปเลย ท้องไม่เสียหรอกค่ะนะคะท้องหมูท้องแมวนะคะท้องหมาด้วย โอเคนะคะ นะคะส้มก็ใส่ไปอีกหน่อยนะคะเพิ่มรสเปรี้ยวนะคะ ต้องกลัวนะคะ ทานกับข้าวท้องไม่เสียนะจ๊ะ พอก่อนนะจ๊ะทีนี้เราก็มาคนๆนะคะพี่น้อง อึ๊บ อืม เอียงๆหน่อยนะคะเดี๋ยวจะ ตามเข้าไปกระเด็นขึ้นหน้านะคะสิวขึ้นนะ สิวสาวขึ้นเลยนะคะ <laughs> ส้มตำกระเด็นขึ้นหน้านี่นะคะพี่น้อง อร่อยมากเลยนะคะแน่ เดี๋ยวใส่กุ้งทีหลังนะจ๊ะนี่สีสวยมากเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะคะดูใกล้ๆเลยนะคะ ตำเองกับมือเลยนะคะพี่น้องจ๋ากราบขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงๆรวยๆนะคะเห็นไหมคะส้มตำหนึ่งกระมังนะคะนี่ นี่นะคะกราบขอบคุณทุกท่านที่มารับชมรับฟังนะคะ นี่ค่ะหนึ่งกระมังเลยนะคะ สาธุทุกท่านเลยนะคะสาธุค่ะที่มารับชมรับฟังนะคะเกือบครึ่งชั่วโมงนะ <laughs> คลิปออก